กองทุนไทย ESGX คืออะไร แล้วลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเท่าไหร่ กองทุนไทย ESGX คือกองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทย ในบริษัทที่มีการใส่ใจในสิ่งแวดล้อม สังคม และก็มีการบริหารจัดการที่ดี โดยจะลงทุนอย่างน้อย 65% ของเงินในกองทุน แล้วลดหย่อนภาษีได้ยังไงบ้าง สามารถเลือกลดหย่อนภาษีได้ 2 แบบ แบบแรกสำหรับการลงทุนใหม่ในปีนี้ สามารถลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 30% ของเงินได้พึงประเมิน หรือไม่เกิน 300,000 บาท โดยไม่ต้องนำไปรวมลดหย่อนกับวงเงินกลุ่มเกษียณอื่นๆ ต้องซื้อในช่วง 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2568 นี้เท่านั้น ถือไว้อย่างน้อย 5 ปี นับแบบวันชนวัน แบบที่ 2 สำหรับคนที่มีกองทุน LTF อยู่แล้ว แล้วตัดสินใจโอนเข้ามาในกองทุน Thai ESGX โดยแบ่งเป็นลดหย่อนภาษีได้ในปี 2568 นี้ 300,000 บาท ส่วนอีก 200,000 ที่เหลือนั้นสามารถลดหย่อนได้ในปีถัดไป ได้สูงสุดปีละ 50,000 บาท ดังนั้นจะลดหย่อนได้ต่อเนื่องไปอีก 4 ปี โดยต้องโอนกองทุนเข้ามาใน Thai ESGX ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายนนี้ โดยต้องถือไว้อย่างน้อย 5 ปี นับแบบวันชนวัน นับตั้งแต่วันที่โอนเข้ามา ปรึกษาวางแผนภาษี กองทุนลดหย่อนภาษีทักเลยนะคะ